สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวความรักเอ่อแบบว่าน่ารักมาก ๆ เรื่องหนึ่งจากญี่ปุ่นมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ครับผม น่าสนใจครับ เป็นเรื่องแนวไหนเหรอครับ
เป็นเรื่องของคู่รักต่างวัยค่ะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นนี่เอ่อไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ค่ะ เรื่องนี้เราเอามาจากข่าวของคุณอิซามุอายุ สามสิบสาม ปี กับคุณมิโดริอายุ ห้าสิบสี่ ปี
อืม สามสิบสาม กับ ห้าสิบสี่ ห่างกัน ยี่สิบเอ็ด ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่จังหวัดชิซุโอกะ คือวันนี้เราอยากจะมาแชร์เรื่องราวที่มันเอ่อน่าประทับใจ แล้วก็อาจจะทำให้หลาย ๆ คนอมยิ้มตามไปด้วยนะคะ
ครับ ฟังดูน่าสนใจดีครับผม
เรื่องมันเริ่มอย่างนี้ค่ะ ตอนคุณอิซามุอายุแค่ สิบ ขวบเอง
สิบ ขวบ
ใช่ค่ะ สิบ ขวบอยู่ประถม ส่วนคุณมิโดริตอนนั้นเป็นคุณแม่ของเพื่อนสนิทเขา มาประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียน
อ๋อ ครับครับ แม่เพื่อน
แล้วเด็กชายอิซามุตอนนั้นนะคะเขาบอกว่ารู้สึกเหมือนเป็นเอ่อรักแรกพบเลยกับคุณแม่เพื่อนคนนี้
โอ้โห ตั้งแต่ สิบ ขวบเลยเหรอครับ น่าทึ่งนะที่ความรู้สึกแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้แล้วก็ยังอยู่มานาน
ใช่ค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลย หลายปีเลย
ครับ แล้วเขากลับมาเจอกันได้ยังไงครับเนี่ย
กลับมาเจอกันอีกทีตอนคุณอิซามุโตะเป็นหนุ่มแล้วค่ะ บังเอิญมากๆ ไปเจอคุณมิโดริที่ร้านเสริมสวย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่เป็นร้านของลูกสาวคุณมิโดริเองนะ
อ๋อ ครับครับ
ตอนแรกคุณมิโดริก็แบบงงๆจำไม่ได้ว่า เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เคยเจอที่ไหน
ก็คงนานมากแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พอรู้ว่าเป็นอิซามุคุง ก็เลยทักทายกันไป แต่คุณอิซามุเนี่ยไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปค่ะ พอกลับบ้านปุ๊บ
ครับ
รีบไปหาโซเชียลมีเดียของคุณมิโดริเลย แล้วก็ส่งข้อความไปทันที
โอ้โห รวดเร็วมาก ส่งว่าไงครับ
ก็ทำนองว่า วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอครับ แล้วก็ถ้าไม่รังเกียจอยากชวนไปทานข้าวด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ตรงไปตรงมามาก เรียกว่าเดินหน้าเต็มที่เลยนะครับ พอมีโอกาสก็คือคว้าไว้เลย
ใช่เลยค่ะ หลังจากนั้นก็คงได้ติดต่อกันสานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ
ครับ
จนมาถึงจุดที่คุณอิซามุตัดสินใจขอคุณมิโดริแต่งงาน
ในที่สุดก็ขอแต่งงาน แต่มันคงไม่ง่ายใช่ไหมครับ อายุห่างกันขนาดนี้
ใช่ค่ะ คุณมิโดริเองก็ลังเลอยู่แล้ว เรื่องช่องว่างระหว่างวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนี่เยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
และที่สำคัญเลยคือ พ่อแม่ของคุณมิโดริไม่เห็นด้วยเลยค่ะ คัดค้านหนักเลย
อืม อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ การยอมรับจากครอบครัวเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่แบบพีคมากในความพยายามของคุณอิซามุ
เขาทำยังไงครับ
เขาต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาจริงจังนะ พร้อมดูแลจริง ๆ นะ เขาตัดสินใจสร้างบ้านเลยค่ะ
ฮะ สร้างบ้าน
สร้างบ้านเลยค่ะ แล้วฟังเวลานะคะ ใช้เวลาแค่สัปดาห์เดียวในการหาซื้อที่ดิน
โอ้โห เร็วมาก
อีกหนึ่งเดือนออกแบบบ้าน แล้วก็อีกสิบเดือนสร้างเรือนหอจนเสร็จเรียบร้อยเลย
โอ้โห อันนี้คือการกระทำที่มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่คำพูดแล้ว ลงทุนลงแรงขนาดนี้เพื่อพิสูจน์ความรักความตั้งใจจริง
ใช่ค่ะ มันเป็นการแสดงความมุ่งมั่นที่แบบหนักแน่นมากๆเลย
ๆ แบบนี้พ่อแม่ฝ่ายหญิงก็คงนะครับ คงเห็นถึงความจริงใจ
ใช่เลยค่ะ ในที่สุดการกระทำครั้งนี้มันก็ชนะใจพ่อแม่คุณมิโดริได้ ท่านก็เลยยอมรับในที่สุด
เยี่ยมเลยครับ
แล้วทั้งคู่ก็ได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะ มีความสุขกันไป แถมยังน่ารัก เปิดช่อง YouTube ด้วยนะ เล่าเรื่องชีวิตประจำวันของคู่เขาให้คนอื่นดู
อ๋อ มีช่อง YouTube ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แบ่งปันเรื่องราวชีวิตคู่ของเขา
อืม เป็นเรื่องที่น่ารักจริง ๆ เนี่ยครับ ตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่ค่ะ ลองคิดดูนะคะ รักแรกพบตอน สิบ ขวบ
ครับ
แล้วกลับมาเจอกันอีกทีตอนโต แล้วก็ยังมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะอุปสรรค ทั้งเรื่องวัย เรื่องความเห็นพ่อแม่
มันแสดงให้เห็นว่าความรักความจริงใจที่แสดงออกมาชัดๆ อย่างการสร้างบ้านเนี่ย มันมีพลังจริง ๆ นะครับ มันเปลี่ยนมุมมองคนได้ มันทลายกำแพงได้เหมือนกัน
จริงค่ะ เป็นเรื่องที่ฟังแล้วรู้สึกดีมากๆเลยนะคะวันนี้
ครับผม อบอุ่นหัวใจดีครับ
ก็หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้หลาย ๆ คนได้ยิ้มตามกันไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ